วันนี้เราก็จะมาสุ่มเจ้าสตาร์ดัสกันต่อนะครับในตู้สุ่มแห่งแสงดาว ซึ่งเงื่อนไขพิเศษของ Super Epic ตัวนี้จะต่างกับ สาม ตัวก่อนนะครับ อย่างตอนของ Cream Clotted อ่ะก็จะเป็นการการันตีด้วยตาสัญลักษณ์ เก้า ตระกูล หอยนางรมก็จะเป็นเรือสินค้านะครับ แปด ชนิด แล้วก็ซอเบก็จะเป็นตะเกียงไฟทั้งหมด เจ็ด อันนะครับ เรียงลำดับกันมาเลยนะ เก้า แปด เจ็ด แต่รอบเนี้ย แล้วก็รวมถึงครั้งต่อๆไปผมคิดว่าเขาน่าจะใช้เกณฑ์นี้กันหมดเลยก็คือทุกครั้งที่สุ่มนะครับ จะมีเงื่อนไขพิเศษในการรับตัว เศษผง candy ตัวนี้นะครับ โดยทุกครั้งที่สุ่มก็คือไม่ว่าจะได้ ตัวซ้ำหรือไม่ซ้ำนะ มันจะถูกนับของทั้งเศษหินวิญญาณทุกระดับนะครับ Common Rare Epic ไปจนถึงระดับสูงกว่านั้นนะครับ รวมถึงเป็นตัวด้วยนะ มันจะถูกเปลี่ยนเป็นผง candy ในอัตราที่มันกำหนดนะครับ แล้วก็เมื่อครบ ห้าพัน เนี่ยจะสามารถกดการันตีรับเจ้าตัว Stardust ได้ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยนะครับ เดี๋ยวจะสุ่มให้ดูทั้งหมด สิบ roll นะ ตอนนี้มีที่สุ่มอยู่ หมื่น อันอ๋อเดี๋ยวไปดูตัว rate กันก่อนนะครับ ก็ rate ก็สูงขึ้นมานิดนึงนะ เป็นตัว ศูนย์จุดสามแปดสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็นเศษหินวิญญาณนะครับ หนึ่งจุดเจ็ดสามแปด ตัวเด่นก็ตามค่าๆกันไปนะครับ โอเค ไปเลยนะครับ เอาเมื่อกี้ลืมดูตอนฉากเปิดจะเป็นเจ้ามิลกี้เวย์แทนเจ้ากล้าหาญนะ แล้วก็ตัวพิมพ์ตัดที่เป็น ไม่แน่ใจว่าเป็น epic ไหมจะเปลี่ยนสีนะครับ เป็นสีประมาณสีอวกาศนะ กาแล็กซี่สีน้ำเงิน อ่าได้เศษสตาร์ดัสนะครับ อันนี้เพิ่งเห็นนะครับ ฉากเปิดใหม่ของเจ้าชาเอมนะ พอมี candy อ๋อแล้วก็ดูตรงนี้นะครับ จะเห็นว่าเห็นไหมเป็นผง candy นะครับ ถ้าเกิดของ common เนี่ยหนึ่งเศษคือได้สองเศษ rare หนึ่งอันได้สี่นะครับ แล้วก็เศษพวก นะมี epic นะครับ ได้สิบ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดได้เป็นตัวของ epic เนี่ย ก็จะได้สองร้อย แล้วก็พวกสูงกว่านั้นอย่าง Super Epic Stardust ก็ได้นะครับ ถ้าต่ออันคือ เดี๋ยวนะสาม หนึ่ง สิบสาม สิบสี่นะ ก็จะได้เยอะหน่อย ก็ถือว่าตัวการันตีรอบนี้คิดว่าน่าจะทำให้เราได้ง่ายขึ้นนะ เพราะว่ากรณีที่เราเกลือได้เป็นตัวก็ยังได้ผง candy มาค่อนข้างเยอะ คิดว่าน่าจะใช้การันตีน่าจะอยู่ประมาณหลักหมื่นนะครับ อ่าโอเค ไปต่อ เดี๋ยวข้ามไปเลยนะครับเพื่อความรวดเร็ว อ่านี่ได้ epic เยอะนะครับ ก็จะได้ผง candy เยอะตามไปด้วยนะ อันนี้สี่ตัวก็ล่อไปแปดร้อยแล้วนะ เนี่ยแป๊บเดียวใกล้จะ ห้าพัน แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นรอบนี้ก็น่าจะไม่ต้องกังวลว่าเกลือแล้วมันจะได้การันตียากขึ้นอยู่กับดวงด้วย ถ้าเกิดคุณสุ่มได้ตัว epic เยอะๆนะครับ ก็จะมีการันตีได้ง่ายขึ้น จริงๆนี่ก็เก็บเศษเกือบได้ครบแล้วนะ อีกสี่รอบนะครับ สี่โล ต้องลุ้นให้ได้ epic เยอะๆด้วยนะ ครึ่งทางแล้วนะครับ โอเค สุ่มรอบแรกยังไม่ได้นะครับ เดี๋ยวไปหาตัวที่สุ่มเพิ่มต่อ หลังจากไปหาที่สุ่มมาอีกหนึ่งวันเต็มๆนะครับ ก็ได้มาอีก หกพัน นะ เดี๋ยวไปสุ่มกันต่ออีกหกโลเลยนะครับ อ่าได้นี่ ไม่แน่ใจว่าน่าจะได้เศษครบก่อนหรือเปล่านะครับแบบเนี้ย เออ ได้อีกหนึ่ง โอ้โห เกลือจัดขอถอนคำพูดนะครับ ตอนแรกคิดว่าให้ตัวการันตีรูปแบบใหม่เนี่ยจะง่ายกว่าแบบเดิมนะ เพราะว่าถ้าจำไม่ผิดของเดิมซอเบมันจะอยู่ที่ประมาณไม่เกิน สองหมื่น นะครับ นี่ปาไป หมื่นหกพัน แล้วนะ ยังไม่ได้เลย โอเค เดี๋ยวต่อกันอีกวันหนึ่งนะครับ ไปหาที่สุ่มเพิ่มต่อ ไปต่อกันอีกสองโลนะครับ ช่วงนี้เริ่มหายากแล้ว ได้แค่วันละ สองพัน ที่สุ่มนะครับ ไปหาที่สุ่มมาอีก หกพัน จากการเคลม mission ประมาณ สอง วัน ซึ่งคราวนี้ควรจะได้การันตีได้แล้วนะ เพราะว่ารอบแรกหมื่นหนึ่งใช่ไหมรอบที่สอง หกพัน รอบที่สาม สองพัน เนี่ย หมื่นแปดพัน และรวมรอบนี้ทั้งหมด สองหมื่นสี่พัน ถ้าเกิดยังไม่การันตีเนี่ยคือมันเป็นตู้ super epic ที่เกลือยิ่งกว่าซอเบนะ เพราะว่าสมัยซอเบ ครีมคอตเต็ดแล้วก็หอยนางรมรู้สึกว่าจะการันตีแบบเป๊ะๆเลยประมาณ สองหมื่นสองพัน ประมาณช่วงนั้นนะแต่ว่าอย่างว่าแหละตอนนี้มันใช้เป็นหลอดตัวนี้ซึ่งขึ้นอยู่กับปริมาณการซ้ำของหินวิญญาณตัวทุกระดับนะครับ ซึ่งถ้าใครได้ epic บ่อยๆ ซ้ำๆมันก็จะง่ายกว่า โอเค ไปลุยกันเลยนะครับ ถ้าไม่ได้ก็ไม่เอาแล้วนะ อ่าได้ epic มาตัวหนึ่ง โอเค หลอดใกล้เต็มแล้วนะครับ อ่านี่หลอดใกล้เต็มเพื่อไม่ให้เสียโอกาสนะครับ สุ่มแบบ อ่าครั้งละร้อยก่อนให้มันเต็มก่อนนะครับ โอเค หลอดเต็ม
คิดว่าจะได้ครอบครองดวงดาวของฉันในสักวันเหรอ ใช้เวลาบินข้ามกาแล็กซี่มานานแสนนาน
โอเคได้สักทีนะครับสำหรับการรีวิวแต่ว่าเดี๋ยวก็ไปสุ่มที่เหลือให้หมดหมดไปเลยแล้วกันนะ ช่วงหลังๆนี้ผมได้ตัวจากการันตีล้วนๆเลยนะไม่ค่อยได้ก่อนละ ก็เลยจะรีวิวช้าหน่อยนะครับ นะถ้าใครได้ซ้ำๆมี epic ซ้ำๆมันจะเต็มหลอดง่ายนะ เอาง่ายๆว่าถ้าสมมติสุ่มสักสิบครั้งเนี่ย ได้ epic สักอย่างละตัวเนี่ยก็คือหลอดก็แป๊บๆก็ใกล้เต็มละ แค่ประมาณนี้สำหรับการสุ่มเดี๋ยวไปรีวิวกันต่อนะครับ
พวกดวงดาวเกิดมาและอยู่เพื่อใครกันนะ
อ่ะมารีวิวกันเลยนะครับกับเจ้าคุกกี้สตาร์ดัส ก็เพิ่งได้ศูนย์ดาวนะครับแล้วก็เจ้าตัวนี้ด้วยความหล่อเท่ของมันนะผมจะอวยมันเป็นอันดับสองต่อจากเจ้าซอเบเลยนะครับแต่ในเรื่องของความเก่งจะได้ใช้ยาวๆไหมเดี๋ยวต้องมาดูกันอีกทีนะอ่ะอันดับแรก status นะครับค่าพลังชีวิตพลังโจมตีพลังป้องกันนะครับประมาณนี้เดี๋ยวไปเทียบกับตัวก่อนหน้านะครับ อันนี้เทียบกับแสงจันทร์นะครับที่ดาวสองดาวนะครับก็จะเห็นว่าแสงจันทร์เนี่ยจะมีค่าพลังชีวิตแล้วก็พลังป้องกันต่ำกว่าแต่พลังโจมตีจะสูงกว่านะครับ ถ้าไปเทียบกับซอเบนะครับที่สามดาวนะก็จะเห็นค่อนข้างชัดเจนเลยว่าซอเบเนี่ยจะแกร่งกว่าทั้งในแง่ของพลังชีวิตแล้วก็พลังป้องกันแต่ว่าพลังโจมตีนะครับซอเบคิดว่าน่าจะน้อยที่สุดละ นั่นก็หมายความว่าในแง่ของการยืนอึดนะครับเจ้าตัวสตาร์ดัสเนี่ยจะยืนยืนอึดพอๆกับเจ้าซอเบแต่ว่าในแง่ของพลังโจมตีนะครับ อาจจะน้อยกว่าตัวแสงจันทร์นั่นเอง ในส่วนของ skill นะครับดาวเดือดดาลค่อนข้างจะ cool time ไวมากๆก็คือสิบสามวิเท่ากับซอเบเลย ลักษณะของการใช้ skill นะครับจะเป็นการบินขึ้นไปบนฟ้านะครับแล้วก็พุ่งลงมาเป็นดาวตก จังหวะที่บินขึ้นไปเนี่ยจะหลบ skill นะครับเป็นตามสไตล์ของสายซุ่มโจมตีซึ่งจริงๆตัว damage หลังๆเนี่ยจะหลบ skill ได้เกือบหมดนะครับตั้งแต่แบ็คเพิร์ลแล้วก็มาจนถึงตัวแสงจันทร์นะครับ จังหวะหลบ skill ตอนพุ่งขึ้นไปเนี่ยจะ mark สัญลักษณ์นะครับให้กับตัวที่พลังโจมตีสูงสุดนะครับติด debuff นั่นเองแล้วก็พุ่งลงมาสร้างความเสียหายก็สร้างความเสียหายจะเป็นแบบหมู่นะครับแล้วก็เพิ่ม debuff ให้กับศัตรูทั้งหมด จะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมนะครับ ตามจำนวน buff ของเป้าหมายที่ได้รับด้วย แล้วก็ตัวที่ติดสัญลักษณ์ดาวนะครับ จะเป็น debuff นะครับ ประกอบไปด้วย block buff block buff นี่ก็คือล้าง buff ทุกชนิดออกนะครับ แล้วก็ไม่สามารถรับ buff ใดๆได้เลย รวมถึงพวก stack ต่างๆนะครับ ในกรณีที่ ไปเจอกับตัว บูพายอ่ะ ถ้าเกิดบูพายเป็นตัวที่พลังโจมตีสูงสุดนะครับ จะไม่สามารถสะสม stack กีมัวได้ แต่ส่วนใหญ่ตอนนี้ทีมที่บูพายอ่ะไม่ได้แพ้ทางตัวนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ถ้าทำทีมบูพายที่ไปเพิ่มโจมตีให้กับแสงจันทร์สูงกว่า ตัว block buff ก็จะไม่เกิดกับบูพาย บูพายก็ยังใช้ได้นะ อ่ะ มาต่อ แล้วก็ debuff นะครับ จะมีจะมีลดพลังโจมตี ลดการฟื้นฟู แล้วก็เพิ่มความเสียหายนะครับ ทั้งหมด สี่ buff สี่ debuff ด้วยกัน แล้วก็ในกรณีที่ตัว skill เนี้ยตอนพุ่งลงมาเป็นดาวตกนะครับ เกิดการ critical ขึ้น ศัตรูจะติดสถานะหลับไหล แบบเดียวกับของแสงจันทร์นั่นเองนะครับ เมื่อสัญลักษณ์ดาวถูกลบล้างนะครับ ก็คือตัวที่ block buff เมื่อกี้ที่ติดตัวที่พลังโจมตีสูงสุดอะถูกล้างไม่ว่าจะเป็นจากสมุนไพรแล้วก็ ตัวแว่นตานกฮูกนะครับ เป้าหมายทั้งที่ติดสัญลักษณ์นะครับ แล้วก็ศัตรูทั้งหมดอ่ะจะได้รับความเสียหายเป็นบริเวณทั้งหมดนั่นเอง แล้วก็ในจังหวะที่สตาร์ดัสนะครับ ตอนบินขึ้นไปนอกจากหลบ skill แล้วเนี่ย จะได้รับ buff ลดความเสียหายให้กับตัวเองด้วย อันนี้ก็จะเป็นแบบเดียวกับบูพายนะครับทำให้มันอึดพอสมควรเลยสำหรับดาวที่ยังน้อยอยู่ แล้วก็ยังเพิ่มเติมนะครับ ถ้าเกิดมันติดคี skill ใช่ไหมศัตรูหลับเสร็จปุ๊บ มันจะมีการปล่อยดาวตกสีฟ้าเพิ่ม damage ต่อเนื่องเข้าไปอีกนะครับ ในกรณีนี้สามารถไป combo กับแสงจันทร์ที่หลับไหลได้ด้วย พอหลับปุ๊บ มันก็จะมีดาวตกสีฟ้าตกลงมาทับอีกทีนะ เป็นการ combo กันของสองพี่น้องนะครับสตาร์ดัสกับแสงจันทร์ เอาละทีนี้ในส่วนของค่าพลังนะครับ ตัว skill ที่เป็นพุ่งดาวตกลงมาจะทำความเสียหาย สี่ร้อยสามสิบหกจุดสองเปอร์เซ็นต์ เป็น skill หมู่ ซึ่งถือว่าค่อนข้างเบานะครับ ถ้าไปเทียบกับแสงจันทร์ที่ damage เป็นพันเนี่ย แต่ว่าจะมีความเสียหายเพิ่มเติมตามปริมาณ buff ของศัตรูนะครับ ต่อหนึ่ง buff เนี่ยจะเพิ่มพลังโจมตีอีก หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งโดยปกติแล้วเวลาไปสู้กันในสนามอะ buff ของ คุกกี้แต่ละตัวจะอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงห้า buff ก็ตีได้ว่าก็ damage ถ้าเกิดรวมกับพวก buff ที่มีอยู่นะครับ ก็น่าจะเกือบเกือบพันนั่นแหละ มันจะเพิ่มขึ้นได้ตามตัวนี้ แต่ว่ามันไม่สามารถคำนวณได้นะ ถ้าไปเจอกับทีมที่แบบ buff น้อยๆ ก็จะไม่ค่อยแรงในส่วนนี้ ต่อมานะครับ ตัวตอนพุ่งลงมาเป็นดาวตกอ่ะ จะทำให้ศัตรูทุกตัวนะครับ ติด debuff ในการเพิ่มปริมาณ debuff นะครับ อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นาน สิบสอง วิ ถ้าสูงสุดแค่หนึ่งอันนะ ตัวที่เป็น debuff ดาวสัญลักษณ์ดาวนะครับ จะ block buff นานถึง ยี่สิบ วิ ก็คือมีผลตลอดทั้งเกมนั่นแหละ เพราะว่าถ้าเกิดล้างก็จะไปโดน damage แทน แล้วก็ในส่วนของเพิ่มความเสียหายนะครับ เป็น debuff แบบเดียวกับของ เอ แค แสงจันทร์นะครับ เพิ่มอีก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลดพลังโจมตีนะครับทำให้ตัวที่พลังโจมตีสูงสุดตอนนั้นน่ะ พลังโจมตีลดลงไปถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้เหมือนกับแบบจะแทบจะเป็นง่อยเลยนะ หลังจากนั้นก็จะลดการฟื้นฟูอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ตายง่ายขึ้น เมื่อรวมกันหมดแล้ว debuff ตัวนี้ค่อนข้างหนักนะครับ ถ้าโดนหมดอะ ตัวที่พลังโจมตีสูงสุดตัวนั้นนะคือแทบจะทำอะไรไม่ได้เลยนะ แต่ว่าพอเราจะมาล้างนะครับสัญลักษณ์สัญลักษณ์นี้ออกปุ๊บเนี่ย ตัวที่ติดนะจะทำติดการหลับไหลไปแล้ว หนึ่งจุดห้า วิพอ แล้วก็อย่าลืมนะครับเมื่อกี้ ว่าพอตัวที่ ติดหลับไหลปุ๊บว่าจะโดนดาวตกสีฟ้าต่อเนื่องอีก ก็จะได้รับ damage เพิ่มเติม แล้วก็พอล้างออกปุ๊บเนี่ยความเสียหายจะเกิดขึ้นนะครับคือ หนึ่งพันห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ความแรงมาอยู่ตรงนี้นั่นแหละ ว่าถ้าเกิดโดนล้างด้วยสมุนไพรหรือแว่นตานกคูกอ่ะตัวนี้จะเป็นตัวที่ damage หมู่แรงที่สุดในเกมดังนั้นจะเห็นว่าหลังๆอ่ะ ทีมของลักษณะที่เขาป้องกันอ่ะจะไม่จะไม่ใส่ตัวสมุนไพรกับตัวแว่นตาเท่าไหร่เพราะไม่งั้นจะโดนตัวนี้แรงมาก อ่ะทีนี้พอจังหวะที่ skill บินขึ้นไปนะครับตัวสตาร์ดัสอ่ะจะ ลดความเสียหายถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะทำให้ ต่อให้ใส่ลดเสียหายไม่เยอะตัวนี้ก็จะค่อนข้างจะอึดมากๆนะครับ มา เจ็ดสิบห้า วินะก็จะเพียงพอสำหรับการ cool time skill ทำให้ลดความเสียหายทุกรอบอยู่แล้ว อ่าแล้วก็ตรงนี้เมื่อกี้ถ้าเกิดสมมติกรณีล้างใช่ไหมพอติดหลับไหลจะโดน damage เพิ่มอีก สามร้อยหนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้จะเกิดขึ้นกรณีติดหลับไหลนะครับ ซึ่งก็คือเกิดจากตัวมันเองได้ถ้ามัน critical skill ด้วย เมื่อรวมๆกันแล้วอ่ะ damage มันมันมาจากหลายส่วนนะครับ damage หลัก damage จากการติด critical ติดหลับไหลจากการถูกล้างอะไรพวกนี้รวมๆกันแล้ว แต่ว่าเป็น damage ที่บางส่วนเราคำนวณไม่ได้ให้เกิดขึ้นไม่ได้นะมันเหมือนกับว่าต้องฟลุกติดแล้วก็แบบต้อง ให้ศัตรูมีล้างอะไรเนี้ยถึงจะแรง เพราะฉะนั้นโดยรวมแล้วอ่ะ ตัวมันเองก็ damage ถือว่าระดับหนึ่งนะ แต่ตัวที่เจ๋งจริงก็คือไปเหมือนกับปิดผนึกตัวที่เป็น damage สูงสุดนะครับ ให้ทำงานไม่ค่อยได้ สำหรับท็อปปิ้งนะครับ ตัวนี้อาจจะไม่ได้โดดเด่นในแง่ของการโจมตีมากนะ จะไปเด่นที่กรณีติด critical ติดหลับไหลแล้วก็ติดดาวตกสีฟ้า เพราะฉะนั้น ตัว ท็อปปิ้งเบื้องต้นนะที่ผมแนะนำนะครับจะเป็นการผสมกันระหว่างโจมตี สาม เพื่อให้ได้รับโบนัสนะครับการโจมตี สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ติด critical ไปนะครับอีก สอง อันเพื่อให้แบบหวังผล ในส่วนนั้นนะครับ แล้วก็ควรจะมี ลดเสียหายสูงๆเท่าที่สุดที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะ cool time ติดมานิดนึง แล้วก็ออฟลองโจมตีกับ critical เป็นหลักนะครับ หรือสามารถใส่เป็นตัว cool time ล้วนก็ได้นะ เพื่อให้ออก skill บ่อยๆ สำหรับทีมตอนนี้นะครับที่ส่วนใหญ่นิยมก็จะเห็นเป็นทีมป้องกันนะ ก็คือลักษณะคล้ายๆอย่างเงี้ยจะเป็นโฮลี่หมาป่า ตัวสตาร์ดัสแสงจันทร์แล้วก็เพียววานิลานะครับ สมบัติก็มักจะเป็น ส่วนใหญ่หลังๆเนี่ยจะไม่ค่อยใส่ตำราไปเน้น ตัวนกหวีดแล้วก็ชุบชีวิตนะครับ กับตัวนาฬิกาแทน ซึ่งเป็นทีมป้องกันที่ค่อนข้างจะเสถียรนะครับ ใช้ในการ ป้องกันตัวทีมโดนัทได้ค่อนข้างดี แต่ว่าอันนี้ผมจะมาทดสอบนะครับ การ combo แล้วก็ความรุนแรงก็เลยจะมีทั้งตำราแล้วก็ ตัว ใส่ฟินองเซียเข้ามานะครับ เพื่อป้องเน้นป้องกัน สำหรับทีมนี้นะครับ ผมจะแค่ทดสอบ damage ของเจ้า Stardust combo กับแสงจันทร์เฉยๆนะ ก็เลยไม่ได้ใช้ทีมตาม meta ปัจจุบัน เพราะว่าเอาทีม meta เดียวกันนะไปสู้กันนะคุณดาวน้อยกว่าของผมเนี่ยสตาร์ดัสศูนย์ดาวแสงจันทร์สองดาวเนี่ยมันสู้ไม่ได้อยู่แล้ว ก็เลยจะจัดลักษณะนี้นะครับ เพื่อเน้นการป้องกันจากฟินองเซีย แล้วก็ไม่แนะนำให้นำให้นำทีมนี้ไปใช้นะ มันใช้สู้กับ meta ปัจจุบันได้ค่อนข้างยาก แต่ว่าก็ให้ดูคร่าวๆแล้วกันก็ cool time นะครับ แล้วก็สตาร์ดัสโจมตี critical แสงจันทร์โจมตีล้วน เพียว cool time นะครับ ทีนี้ผมจะบอกความจริงอย่างหนึ่งให้ฟังนะครับ โดยไม่อวยตัวใหม่ๆนะ คุณจะสังเกตว่าผมไม่ค่อยนิยมทำนำตัวใหม่ๆที่ดาวน้อยๆอย่างสตาร์ดัสแสงจันทร์มาใช้งาน เพราะว่าการที่ตัวใหม่ๆเนี่ยดาวน้อยๆเนี่ย แล้ว meta ส่วนใหญ่ก็จะเป็น meta แบบเดียวกัน อย่างตอนนี้จะเป็นทีมป้องกันแบบนี้คือโฮลี่หมาป่าสตาร์ดัสแสงจันทร์แล้วก็อีกตัวมักจะเป็นเพียวหรือ พี ที เอส อะไรพวกนี้ผมถามว่าถ้าคุณจะเอาทีมลักษณะใกล้เคียงกันแบบนี้ไปสู้อ่ะทั้งดาวทั้งท็อปปิ้งอ่ะคุณสู้ระดับบนๆไม่ได้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นผมเลยไม่ค่อยดีใจเท่าไหร่เวลาแบบได้ก่อนการันตี หรือว่าแบบเออรวมการันตีแล้วมีดาวสองดาว เพราะว่าสุดท้ายแล้วอ่ะคุณไม่สามารถนำตัวใหม่ๆไปสู้ทีมพวกนี้ได้เนี่ยผมไปสู้ตีก็แพ้ชัวร์ๆซึ่งถ้าคุณไปเจอทีมป้องกันลักษณะนั้นนะที่เป็นหมาป่าสตาร์ดัสผมแนะนำให้คุณใช้ตัว meta น้ำแข็งตัวนี้ที่ผมนำเสนอไปแล้วนะครับในคลิปก่อนนั้นเนี้ยไปสู้พอจะสู้ได้อยู่นะครับชนะประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าถามว่าสตาร์ดัสนะครับที่ดาวน้อยๆเนี่ยจะพอจะไปสู้กับทีมไหนได้บ้างก็จะเป็นพวกที่ไม่มีสตาร์ดัสหรือว่าทีมพวกเน้น damage นะครับหน้าหนึ่งอะไรพวกนี้ก็พอจะได้อยู่ หรือจะไปใช้ตั้งป้องกันเป็นทีมที่คนนิยมก็พอจะใช้ต้านตัวโดนัทได้บ้างนะครับ
ข้าจะอยู่แนวหน้าเอง ให้ให้เป็นหน้าที่ข้า
ตรงนี้เป็นบูพายรูปแบบเดิมที่ไม่มีสตาร์ดัสนะครับ
แสงจันทร์เอ๋ยจงเป็นธนูให้ฉัน
แต่ว่าตัวบูพายไม่ใช่ว่าชนะทางไม่ใช่สตาร์ดัสไม่ใช่ว่าชนะทางบูพายร้อยเปอร์เซ็นต์นะบอกไปแล้ว ถ้าเขาย้ายตัวโจมตีมาไว้ที่แสงจันทร์แบบนี้ ก็ถือว่าดักทางไม่ได้แต่อันนี้เหมือนกับน่าจะเป็นรูปแบบเดิมคือใส่โจมตีไปที่บูพายก็เลยโดนดักทางอยู่นะครับ
ฝันแห่งชัยชนะให้เป็นหน้าที่ข้า
ความแค้นแห่งดวงดาว
แสงจันทร์เอ๋ยไม่ได้เป็นธนูให้เป็นหน้าที่ข้า
อ่าแล้วก็ทีมนี้
ความแค้นแห่งดวงดาว
ใส่สมุนไพรไปด้วยนะครับทำให้สตาร์ดัสยิ่งแรง ก็ถือซะว่ามาโชว์ความสามารถในการ combo กับ
ด้วย
ตัวแสงจันทร์แล้วกันนะครับ
มีผู้บาดเจ็บอยู่ทางนี้
damage ที่ได้ก็จะประมาณนี้นะก็เป็นการเสริมจากแสงจันทร์อีกทีครับไหลแล้วก็โดนล้างด้วยสมุนไพรก็ยิ่งแรงเข้าไปอีกนะครับ แล้วก็อันนี้เสริมให้นะครับจะนำสตาร์ดัสนะครับคู่กับแสงจันทร์มาลองลุยในด่านที่มันยากๆดูนะว่าในการลุยด่านเป็นยังไงบ้างนะครับโดยใช้ในความมืด สิบหกขีดยี่สิบสอง นะ
ให้เป็นหน้าที่ข้า
ความแค้นแห่งดวงดาว
ถอยไม่ได้จงเป็นธนูให้ฉัน ถอยไม่ได้อีกแล้ว
ความแค้นแห่งดวงดาว
เป็นหน้าที่ให้ฉัน ถอยไม่ได้อีกแล้ว
ความแค้นแห่งดวงดาว
ถอยไม่ได้อีกแล้ว
แล้วก็ด่านนี้ปกติศัตรูจะค่อนข้างโจมตีแรงนะ แต่พอโดน debuff ของ
จงเป็นธนูให้ฉัน
ตัว สตาร์ดัสก็ทำให้ลดความสามารถลงไปค่อนข้างเยอะ ปกติแกบทีมเราทีเดียวเกือบตายเลยนะ นี่ก็คือข้อดีเหมือนกันนะครับ
เห็นหรือเปล่า ว่าตอนนี้ฉันเป็นยังไง
ของสตาร์ดัสนะที่แบบ damage อาจจะไม่ได้เทียบเท่าแสงจันทร์แต่ว่ามีตัว debuff ที่ไปดักทางตัว damage แรงๆอ่ะ เพราะฉะนั้นพวกด่านที่แบบศัตรูโจมตีหนักๆ ตัวนี้ถือว่าใช้งานได้ค่อนข้างดีนะครับ โดยสรุปเลยละครับ ตัวนี้ถือว่าเก่งแหละตามสไตล์ตัว Super Epic ที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะความสามารถค่อนข้างโดดเด่นในแง่ของ damage แต่ว่าไม่เท่ากับแสงจันทร์นะ แต่ว่าจะเด่นไปที่การ debuff มากกว่า ให้ทำให้ตัวที่โจมตีแรงๆอ่ะลดประสิทธิภาพลงไปค่อนข้างเยอะ แต่ว่าดาวน้อยๆอ่ะยังไม่แนะนำให้มันมาใช้ใน arena อย่างจริงจังนะครับ เพราะคุณจะสู้กับระดับบนๆไม่ค่อยได้ สู้กับคนที่ไม่มีหรือว่าแบบ rank ไม่สูงมากอ่ะพอจะใช้ได้อยู่ จนกว่าจะดาวสูงกว่านี้พอสมควร หรือว่าผมไปคิดทีมที่แบบใช้ดาวน้อยๆก็พอจะเล่นได้เหมือนจากเจ้าซอเบให้ได้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวจะนำมานำเสนอใหม่อีกครั้ง ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดติดตามสำหรับวันนี้ผม PICz ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ